เมื่อวันนัดครั้งสำคัญมาถึง
วันนี้เรามาทำอะไรกันนะ
ฉีดวัคซีนฉีดยา
อ๋อ ฉีดวัคซีนเหรอ
ฉีดยา
ฉีดยา เข็มที่เท่าไหร่แล้วคะ เข็มที่2
ฮาร์ทบีทฉีดเข็ม2
นี่กรอกเอกสารไหนดูดิ แม่กำลังกรอกเอกสารอยู่ใช่ไหมคะก่อนเข้าไปนะ ข้อมูลนี้สำคัญมาก
อนิเมะ
มาตรงวันนัดเขาบอกให้เดินตามเส้นสีเขียวนะจ๊ะ
เจอหมอปุ๊บฉีดปั๊บ
ค่ะแป๊บเดียวฉีดเสร็จแล้วแต่ไม่ต้องเก่งให้พี่นะคะอยู่เฉยๆนะได้เลยเนาะ ฉีดเข็มล่าสุดเมื่อไหร่นะคะ
เสร็จแล
นิ่ง้จังเลยอ่ะเก่งจังเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ว ขอบคุณคุณหมอด้วยนะคะลูก
เดี๋ยวรอเอกสารแป๊บนึงนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ มือหมอเบาไหมคะ เสร็จแล้วนะแป๊บเดียวเอง และนี่ตอนนี้ก็เขาให้นั่งพักเฝ้าดูอาการใช่ไหม
พักเสร็จไปต่อได้
เขาบอกว่าไงอ่านมาอ่านก่อนหนูอะไรนะ
วัคซีนแล้วนะ
หนูฉีดวัคซีนแล้วนะ
หนูฉีดวัคซีนแล้วนะอ๋อค่ะค่ะ
อ่านยืนค่ะ โอเค หน้าอาคารป้ายไหนนะไปหน้า
เดี๋ยวเราจะมาขึ้น shuttle bus นะครับ ไปตรงอาคาร ด้านหน้าทางที่เราเข้ามา เพราะเราจอดรถกันไว้ตรงนั้น
ป้ายบอกรถวิ่งวนรอบสถานีจอดประตู 2 ว้าวนั่งไหนอ่ะเธออยากนั่งไหน ครั้งที่เรานั่งข้างล่างกันที่อยากนั่งข้างบน
อ่า
นี่เลยเหรอ มันไม่เห็นหรือเปล่าต้องตรงนี้ไหมคะ
อ้าวไปแล้วนะครับ รถโดยสารนี้เขาจะวนรอบอาคารนะ ฉีดเสร็จเขาก็จะวนรอบอาคาร เดี๋ยวเราขึ้นรถกลับบ้านแล้วนะครับทุกคน โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยครับบีด บ๊ายบาย
จบแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ